เอาอีกแล้วเล่นงานอีกแล้ว แตกสามตัวบนล่าง แม่แตกสามตัวบนล่าง ในกลุ่ม ว้าย รวยรวยรวยว้าย แตกสามตัว บนล่างอ่ะทุกคนบนล่างเลยอ่ะ ว้ายแตกสามตัว ล่างออกหนึ่งแปดบนออกศูนย์แปดสามแตกสามตัวเม็ดเดียวว้าย ล่างหนึ่งแปดบนสามศูนย์แปดสามเม็ดเดียวอ่ะสามตัวแตกอ่ะ ว้าย ลายเด้งไม่หยุดเลย ว้าย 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 เกิดอะไรขึ้น ว้ายในกลุ่ม อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแตกสามตัวเม็ดเดียวแม่ ว้าย ปังไม่หยุด สวัสดีหนึ่งหมื่นห้าพันท่านค่ะ อุ้ยเม็ดเดียวว่ะแตกสามตัว อุ้ยดูดิให้ดูอ่ะแม่โอ้ยดูในกลุ่มแตกแบบ สนั่นหวั่นไหวเด้งไม่หยุดเลยค่ะ แตกสามตัว แตกสามตัว ล่างออกหนึ่งแปดบนออกสามศูนย์แปดสามสามตัวแตกค่ะอุ้ยมันน่าจะออกสามศูนย์แปดเนาะจะได้เม็ดเดียวไปเลยตรงตรง ลดไหม ฮานอยหนึ่งแปดบนออกศูนย์แปดสามเม็ดเดียวค่ะ ในกลุ่ม ในกลุ่มได้ไหมได้อยู่แล้วถ้าไม่ได้ เจ๊ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะคะเม็ดเดียวอะจ้ะ รวยหนักมาก อุ้ยปังปุริเยมาก หุยเม็ดเดียวเลยอะ สามตัวแตกอ่ะ บอกแล้ววันนี้ฉันจะฟาดฉันจะฟาดเมื่อวานนอยจะไม่เข้าวันนี้จะต้องเข้า อ่าได้ไหมใครได้รีวิวเลยในกลุ่มใครอยู่ในกลุ่มรีวิวเลย เวอร์อ่ะอุ้ยเวอร์มากเลยอ่ะสามตัวเลยเหรอคือใจอ่ะล่างมันออกหนึ่งแปดแล้วเออก็ก็ก็คือแล้วเนาะรอดแล้วเอออ่ะล่างออกหนึ่งแปดรอดแล้วอ่ะ บนสามตัวเลยอ่ะ พรุ่งนี้ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันปังอะไรอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยขอดูกลุ่มก่อนแป๊บนึง กลุ่มเต็มเดี๋ยวให้แอดมินเปิดเพิ่มก่อน โอ้ย ตายปังสนั่นหวั่นไหวหมด อ่ะทุกคนแค่นี้ก่อนนะ